ก็หลับกลางอากาศได้เลย
เออ ตรงไหน
โอ๊ยโอ๊ยไม่ตีไม่ไหวแล้วเหรอ
ตะคริวจะขึ้น
อ๋อมันไม่ไปยืดไปนั่งพัก นั่งพักนั่งพัก ไปละไม่ไหว
มีอะไร เทคนิค
โอ้เกมเมื่อกี้หนักอยู่
อืม
แต่ตรงนู้นมันไม่มีพัดลมไง
ถ้าลูกเร็วนี้น่าจะมันกว่านี้นะเนี่ย
แรงเลย
ที่เรามันพัดลมมันดับไปแล้วอ่ะ
มันดับไปแล้วเอาไปดิสิ
นี่ตรงนี้มีพัดลมนี่นั่งนั่งพี่เบียร์เนี่ย
เบียร์เนี่ยเจแรงเลย นะโลกมันดีคือเบียร์
ไอเบียร์ไอไอครับ ไอครับนี่ข้อมือข้อมือดีกว่าเบียร์
เออครับไอ้ครับในข้อดี เออใช่แบ็คแฮนด์นี่ครับแน่นอนอยู่นะ
นะครับแล้วก็ไอไอไอเปอร์
อืม
ไอชาร์ปก็เข้าเข้าในมือมีทุกคนเหรอพี่
เออ ไม่ใช่แต่ครับก็เทคไม่ครับเทคนิคเยอะ
แต่พวกเรา เทคนิคเยอะ
มาลูกไปด้วยนะ
กำลังนะไม่กำลังอาจจะสู้พวกนั้นไม่ได้แต่ลูกเทคนิคเยอะกว่า
ไม่น่าชับเลยพี่ไม่ค่อยได้ตี
เวลาชาร์ปไปตีกับพวกผมอะชาร์ปไม่ได้ใช้เทคนิคเลยลูกออกหมดเลย
อืม
ลูกไม่เร็วพี่
แต่ก็ยังดีพื้นไม่ลื่นก็โอเคนะ
อ่า
กุ๊กระวัง
พอตีกับพวกที่พี่ที่ตีมันลูกมันเร็วไงมันไม่ได้หลอกมันหลอกยากแล้วแม่งไม่ลอย ทีนี้ไม่ได้ไปตีเป็นเดือนแล้วต้องไปตี speed แม่งช้าไปเยอะเลย เฮ้ย
โอ้
เราให้ยืดตรงสีฟ้าได้ไหม
ไปยืดตรงนู้นดีกว่า
ยืดแต่สีฟ้า ยืดในฝันไม่ได้
ยืดตรงนู้นก็ได้ครับอ่ะ ไปยืดหน่อยไม่ถอดรองเท้าแล้ว
เอาไหม
เอา
พื้นมันสกปรก
ป้าบอกว่าดีสุดก็คือกลับไปยืดที่บ้าน
ป้าบอกว่าถึงที่บ้านก็ตลาดวาย
ป้า เพราะว่ายืดอย่างนี้เขาว่า
ใช่นะจริงๆแล้วไม่อยากยืดเลยสกปรก
แล้ว ตลาดวายแล้วบอกป้า
ไม่หรอกพื้นปูดีกว่างั้นหรอก
ถึงบ้านก็ตลาดวายแล้ว
จริงๆไม่ต้องถ้าซอยอย่างเงี้ยตรงนี้ไม่ต้องปูก็ได้นะ
อืม
มันจะได้ยืดได้เหมือนริมนู้นอ่ะเหมือนพื้นนี่เนี่ย
นี่มันยิ่งยิ่งหมักหมมเลยนะ
พื้น พื้นปูนขัดนะเหมือนนั่นนะนะเหมือนทางนู้นอ่ะไม่ได้ปูอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ใช่อันนี้
เพราะปูแล้วมันสกปรกมันซับมันเหงื่อไว้อ่ะ
หมักหมมแล้ว อืม ไม่อยากนั่งเลยเนี่ย
ใช่เชื้อราไง
นั่งไปก็ดำใช่
เชื้อรา แต่ทางนู้นอ่ะทำความสะอาดพื้นปูนอย่างเงี้ยถูก็หมดแล้ว
จริง
แต่อย่างนี้ถูไม่หมดมันซึมแล้ว ไม่น่าปูหรอกไอ้ข้างนอก
ไม่มาไม่ไหวละ เสื้อพี่บูเหมือนเสื้อกระทิงแดงอะ สปอนเซอร์กระทิงแดง
โอ้นี่โคตรเหนื่อยนี่เปลี่ยนเกมไปสองตัวใช่ไหมเนี่ย เหนื่อยเล่นอ่ะ
ก็เราหยุดไปหลายวันน่ะมามันก็อย่างเงี้ยแหละ
ใช่เหรอพี่
เอาจริงๆเออนั่นแหละถือว่าหยุดหลายวันพอหยุดอย่างเงี้ยกลับมาเหมือนไอ้นั่น
ก็พฤหัส พฤหัสเดียว
มันจะเหนื่อยง่ายกว่า
ช้าไปครับ มาแต่ละทีเหมือนนับหนึ่งไหม
ใช่มันมันจะเหนื่อยมากไอ้มันเร็วกว่า
หมดสภาพ
เหมือนมันเว้นนานไป
พี่ดูกางเกงตัวที่สอง
อืมเหงื่อออกก็เยอะดีแล้ว
พรุ่งนี้ดอม พี่จ่ายยี่สิบสองถึงสองผมไม่อยู่นะพี่
ไปประเทศไหนอะ
ต่างประเทศไปจอร์เจีย
ไปจอร์เจียจอร์เจียมีประเทศแบบไหนอะ
ยุโรป ยุโรปอยู่แถวๆคาซัคสถาน ทาจิกิสถาน
แบบฝรั่งเป็นฝรั่งแบบไหนหลังแขกป่ะหรือว่าไงหรือฝรั่งแขกอ่ะ
รัสเซีย เป็นรัสเซียที่แยกออกมา
อ๋อ ที่เมื่อก่อนเป็นโซเวียตเหรอ
เป็นพวก เป็นพวก
เมื่อก่อนเป็นโซเวียต
เป็นโซเวียต
แล้วแยกมา
พวกไอ้คาซัคสถานทาจิกิส
มีอะไรอะ
ก็เหมือนมันได้บรรยากาศเหมือนยุโรป
เหมือนที่เที่ยวอ่ะ อ๋อ
อืมไม้กลับแล้วเห็นปะ
เพราะไม่ค่อยได้ยินว่าคนไปกัน
ไม่หรอก
ใช่
ใช่ไหม
เออ หมดแรง
ฮะ
หมดแรง ไม่ได้ตีพี่เชนเลย
นั่นเนี่ย ไปใส่รองเท้ามา ไอ้พี่ดูดิพื้นเนี้ยมันจะสะอาดกว่าเดิมได้ไงวะ
ไม่นะมันมีแต่เชื้อรา
หนักกว่าเดิมอีก
เออ
พื้นอ่ะ
มันซับเหงื่อแล้วมันก็เป็นเชื้อราเนี่ย สู้พื้นปูนอย่างริมนู้นดีกว่าทำความสะอาดก็ได้ ปูนขัดแบบนั้นน่ะ
ใช่ ไม่ดูดิไม่มีแต่แบบ ฝุ่นเฟิร์น
เชื้อโรคตรงนั้นแหละ
เชียร์เขารออยู่นะ
ไปสิบวันเลยโยก
ใช่วันนี้พี่ไปวันที่สิบยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
เช่ารถขับอะพี่
ใช่เช่ารถขับ
เอาเองเลยนะ มอไซค์
ไปขี่มอไซค์หรืออะไร
ไม่ไม่ไปกับลูกพี่
อ๋อ
สามคนผมผมแล้วก็ลูก
เออ
ซื้อไก่
สวัสดีครับ
เฮ้ยรีบไปไหนอ่ะ
เสื้อเสื้อเหมือนแบบ
อ่า
เสื้อแบบกระทิงแดงมากเลย
ไปทัวร์เหรอ
เปล่าพี่ ก็ขับรถเองนี่แหละ
ไปเช่ารถที่นู่นขับเหรอ
แต่บางวัน อาจจะอาจอาจจะเช่าฮะ
รถยนต์นะ
ผมเลิกแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
นี่ไงอ๋อไม่ได้พี่ไก่ไง
ไอ้
บู้ไงบู้ไง
ตีไม่ไหวหรอก หนักไปแต่บัวได้บัว
บู้ นี่ไง
บัว
ได้คนหนึ่งแล้วน่ะ
หนึ่งอาชิ้นไง ชิ้นอีก พี่แชมป์ตรงไงพี่แชมป์ก็อยู่ ไปเช่ารถที่นู่นเหรอ
ใช่พี่แล้วก็อาจอาจจะบางวันอาจจะเช่าคนอาจจะให้คนขับด้วย
แล้วเรามีแบบดูที่ไปมีอะไรแล้วใช่ไหมหมายถึง
มีจองที่พักแล้ว
ที่พักแล้วก็ที่จะไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ไอ้นั่นไปแล้วใช่ไหม
อ่า
แผนมาแล้ว นัวบู เหนื่อยชิ้นแล้วก็
ไปไหนจะไปไหนกันดี
นะ
ไปไหนกันนะ
ไปไหนไปจอร์เจีย
อ๋อ
อ่าบู้นี่เขารออยู่ไง
ดูไปนี่
อ้าวใครเล่นอ่ะ
นี่ไงชัดชัดเนี่ย
นี่ไง พี่พัด ครับ พี่แชมป์บอกพี่แชมป์ลงมาพี่แชมป์ลง ดูดิ พี่แชมป์มาเขาไป ที่ข้างนอกเป็นไงบ้าง
เลิกเลิกอ๋อ
ปกติ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร ประชาชนน่าสงสาร
เหรอ แล้วไอ้พวกบริษัทพวกอะไรมันยังทำปกติไหม หมายถึงธุรกิจอะไรพวกนี้คือค้าขายอะไรก็ไปตามได้วิถีชีวิตได้ ปกติไหม
เออปกติแต่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยว
อืม ชิบหาย
มันก็เออพอไม่มีมันชิบหายมันก็
มันก็ชิบหาย อืม อืมท่องเที่ยวชิบหาย
เพราะว่า อเมริกากับยุโรปเขาบอยคอต
บอยคอตใช่
ไทยนี่ขอบคุณผมมาก
อืม
ขอบคุณมากที่เลือกมาพม่า
ลืมกดอัด
จริงป่ะ ไม่มีใครเลือกเลยใช่ไหม